โอ้ไม่ไม่มันจะไม่เป็นไร ที่ทำให้เรานั้น เขาได้เสียทุกสิ่งอย่างเพื่อเรา และเขาทำเพื่อฉัน แต่นี่แหละคือสิ่งที่เราทำไว้ แค่เลือดน้องต้องเข้ามันไม่ให้มีแค่ฉันไปขออ้อนวอนสวรรค์ ให้เชื่อฉัน เอาโรงแรมแห่งนี้มาทำลายตวนเส้นไปแค่อยากจะทำดีกว่าที่เคยเป็นควรเป็นไม่ใช่ทำให้อื่นเสียใจ
ไม่หนาวหน้าอีหนูน้อยใหญ่เศร้าซึม เป็นเพราะลูกทั้งเมืองจึงเปลี่ยน เป็นคนแรกในเวลาหมื่นปี มองดูก็รู้ทำได้อยู่แล้ว กับเรื่องราวที่ลูกเริ่มต้นใหม่ ไม่ให้ถอดใจ ทุยต้องจ่ายหนี้เรื่องเลวร้ายที่มีหยุดยั้งหยุดทันลูกเปลี่ยนพอได้จับใจพวกเขาเจอความดีในวิญญาณเฮีย เวทีจะพัง คนดูร่างจรแต่พระเจ้าช่วยชาลี The show it must go on
เราทำมันได้ ต้องทำมันได้ สร้างโรงแรมที่แบกรำเรือนเพื่อเราจะเสริมทำเพื่อรองรับ
มันบาปลวงที่ถุงทนกันฝัน
เธอเริ่มทุกสิ่งนั่นคือความจริงอย่าเพียงลิขิตชะตา
ข้างเธอข้างใครไม่แม้แต่สิ่งที่ชั่วจะมา
เราก็จะทำในการที่ไม่ได้เห็น
พอดีของนรกคือไม่วันพลังอิทธิฤทธิ์
สั่งทานง่าย
ตรงนี้คนให้ฉันทำสินะ
ๆง่ายจริงๆเราทำได้แน่นอน
ฮ่าฮ่า
มีเลยครอบครัวมีงานอีกเยอะที่เราต้องทำต้องทำมันให้ดีซ่อมที่หายไปจากครั้ง
เป็นนีออนใหม่ๆในหมานไฟทำเราจะใส่มนต์ครั้งเข้าไป เมื่อสงครามเฮียหายไป สักเองก็เป็นเรื่องนาย
ไรก็ของงำผู้มีอำนาจแค่นึกสภาพเราดูดีเมื่อพรุ่งนี้เราอาจสังสรรค์ได้แน่ คุณจะกำลังชิบหายเราจะหายไปเพราะว่าสู้จึงดูน่าอายในตลอดสิ้นและการควบคุมคือช่องทางให้เราได้ดี นรกนั้นจะดีเป็นของเดอะวี
ความตายคลุมกินฉันความเยือกเย็นคุมรอบกายเส้นยาแดงผ้าแปดแค่ นี่ฉันก็เอาชีวิตมาได้ ราสเตอร์ผู้แสนจะเอื้อเฟื้อตายเพื่อมิตร โปรดอภัยถ้าหากหวังให้ดับลงจงอย่าคิดข้าผู้ดีหิวกระหายอำนาจมากเกินทุกร่างยิ่งกักขังยิ่งบีบคั้นมันต้องเหลือที่ให้ฝ่าเมื่อพบทางสียายปลายปลีฉันล่อนเล่นนา ใครกันล่ะชักใหญ่คุมทุกโชคชะตา
เราทำมันได้ให้มันดีกว่าการคำสันไม่ง่ายเท่าใด
อาจจะยากไปหน่อย
ทนปางตาย ความเงียบงันเราสมควรสังสรรค์ด้วยรอยยิ้มสะใจ
จะเปลี่ยนไม่หมดและจะทำมัน กันพอมีเราและฉัน
แน่นอนว่าพรุ่งนี้แม่งจะทำดีแรง
แน่นอนว่าพรุ่งนี้ ต้องตีและคน
สันในแดนนรกเว
โอ
ที